ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวฝรั่งบ่าวลาวเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวฝรั่งก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งตลาดรวมเนาะพี่น้องเนาะเมืองผลไม้อยู่ตลาดรวม ไปเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ มาพบกับบ่าวลาวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดรวมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็มักสลาเนาะพี่น้องเนาะ สลามงาม ข้างบนก็สี่สิบบาทเนาะพี่น้องเนาะข้างล่างก็สามแปด อันนี้แก้วมังกรพี่น้อง แก้วมังกรงามๆ ตัวนี้ก็บักซีดาเนาะพี่น้องเนาะ ซีดาพี่น้อง กิมจูเนาะ ตัวนี้ก็บักไฟเนาะพี่น้องเนาะ บักไฟ เดือดส้มพูเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็บักม่วงสุกงามเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดรวมเนาะพี่น้อง เขาก็ ผลไม้รวมก็ขายหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ รวมหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ มีหมักฮุงหมักหยังนำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ส้มผูเนาะพี่น้องเนาะโอ้มันเหลือมันเหลือ มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ
ของอยู่ตลาดรวมก็ถูกถูกเดะพี่น้อง
ผลไม้งามๆพี่น้อง บักองุ่นงามอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ห้าสิบห้าบาทพี่น้อง โลละห้าสิบห้าบาท งามมันดีพี่น้องเลย บักเงาะก็เริ่มมาเนาะพี่น้องเนาะ เงาะก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง เงาะกับลำไยเนาะพี่น้องเนาะ ขายหลายสิ่งหลายอย่างเนาะอยู่ตลาดรวมเนาะ หมกม่วงงามเนาะพี่น้องเนาะ ม่วงงามมันดีม่วง โลโลบาทพี่น้อง เจ้านี่ก็บักเอางุ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ มันดีมันดี เจ้านี่ก็บักเอางุ่นได้เนาะ บักเอางุ่นก็งามๆพี่น้อง บักเงาะก็เริ่มเขาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บักเงาะบักงุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดด้วมเป็นตลาดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิอาจย่างย่างก็สิบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ เขาขายกล้วยหอมนำเนาะพี่น้องเนาะ กล้วยหอมก็งามๆเลยพี่น้อง งามๆจริงๆเครือบักใหญ่มัน กล้วยหอมก็งามดีพี่น้องเลย อยู่ตลาดด้วมเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ฝั่งกล้วยหอมตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ กล้วยหอมก็งามงามจริง กล้วยหอมงามอันนี้พี่น้องเครือใหญ่ใหญ่พี่น้องเลย
ตลาดไทของถูกเนาะพี่น้องเนาะ ราคาเป็นกันเองพี่น้อง ของถูกถูกอยู่ตลาดไทพี่น้องเอ้ย แต่
ฝั่งนี้ก็บักลำไยเนาะพี่น้องเนาะ ลำไยบานๆงามๆเนาะพี่น้องเนาะ ลำไยงามมันดีพี่น้อง นี่ก็บักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ บักหุ่งงามดีพี่น้อง นี่ก็ซุมาริเนาะพี่น้องเนาะ บักม่วงสุกพี่น้องงามๆพี่น้อง พี่น้องเนาะ ได้กิมจูเนาะพี่น้องเนาะ งามๆเลยพี่น้อง งามเนาะ ตลาดด้วงเป็นตลาดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็อาจสิย่างย่างสิบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ บักม่วงก็งามๆจริงๆ หวานๆเลยนี่พี่น้อง หวานๆเลยนี่บักหุ่นก็งามๆ ราคาถูกๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ขอเพียงจบเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องมักก็กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องบาย